สวัสดีครับ เอฟ ซี ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ทุกทุกท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ยอดวิวลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ เจ็ดคลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในช่วงเวลาประมาณ ศูนย์สามจุดศูนย์ศูนย์ น ความคืบหน้าของยอดวิว สำหรับ เจ็ด คลิปล่าสุดนั้น มีเรื่องราวอะไรบ้าง สำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตาม ความคืบหน้า ของยอดวิวนั้น ซึ่งเป็นเรื่องของความนิยม ของผู้สนใจและผู้เข้ารับชมช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ เรามาติดตามข้อมูลและสถิติ ของยอดวิวในช่วงวันที่ผ่านมา ไปติดตามพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก มาพระรามสาม แฮชแท็กป้าพูดถึงใคร ที่ป้าคิดถึง แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ครั้ง ยอดไลค์ หกพันหกร้อย ไลค์ คลิปต่อมา พูดคุยกับรูทีนแซด แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยหก ครั้ง สตรีมสดเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบ ยอดวิว สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยหก ครั้ง ยอดไลค์ ห้าพัน ไลค์ คลิปต่อมา ขอบคุณ เอฟ ซี กับสิ่งนี้ แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าสิบเก้า ครั้ง ยอดไลค์ สองพันหกร้อย ไลค์ คลิปต่อมา เช้านี้ที่มิราเคิล แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว สองหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ สามพันสามร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ทำยังไงดี แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไลค์ คลิปต่อมา คุยกันก่อนขึ้นเครื่อง แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง ครั้ง ยอดไลค์ สองพันเก้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ถึงบ้านทานข้าวกัน แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ หกพันเก้าร้อย ไลค์ จากการติดตามที่ผ่านมาช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ เมื่อประมาณ วันที่หนึ่งธันวาคม สองพันยี่สิบ ยอดผู้ติดตาม สามแสนสองหมื่นแปดพัน คน และในวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันยี่สิบ จำนวนผู้ติดตาม มีจำนวน สามแสนสองหมื่นห้าพัน คน ซึ่งมีจำนวนลดลง กว่า สามพัน คน และมาในช่วง วันที่ สิบแปด สิบเก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบ ยอดผู้ติดตาม ได้ขยับขึ้นมาเป็น สามแสนสองหมื่นหกพัน คน จากการลดลงจาก สามแสนสองหมื่นแปดพัน เหลือ สามแสนสองหมื่นห้าพัน และ ล่าสุด ยอดผู้ติดตาม จำนวนทั้งสิ้น สามแสนสองหมื่นหกพัน คน โดยประมาณ ก็ยังเป็นความนิยมที่ต่อเนื่องของผู้สมาชิก เอฟ ซี ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ซึ่งจำนวนผู้ติดตามนี้ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามวันและเวลา ซึ่งความแน่นอนความเที่ยงตรงของยอดผู้ติดตามนั้น ก็คงขึ้นกับสถานการณ์ต่างๆ แต่อย่างไรก็ตาม การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นถือว่า ไม่มีการส่งผล กับเรื่องของข้อมูลและสถิติ ยอดวิวต่างๆ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงในโลกโซเชียลนั้น มีความรวดเร็วเป็นอย่างมาก ในการที่เราได้ทราบข้อมูลทำให้เรารู้ว่าความคืบหน้าความคาดหวังของแต่ละคนแต่ละท่านย่อมแตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นเราคงต้องติดตามต่อไป สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ